พิจารณากันดูให้ดี กัมพูชาไม่ได้เล่นเกมนี้ไปตามกระแส ทุกอย่างมีแผนมาแต่ต้น เขากำลังใช้แนวทางของอดีตกษัตริย์สีหนุเคยทำมาจนสำเร็จ ในการทำให้นานาชาติเห็น แล้วบีบจนฝรั่งเศสต้องคืนประเทศให้เขา ไปลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูแล้วจะเห็น แผนเขาเขารู้ปัญหาการเมืองไทยของเราเป็นอย่างดี จุดประเด็นแยกคนไทยออกเป็นสองฝ่ายตามกระแสการเมืองไทยให้กลับมาอีก สร้างภาพผู้นำไทยไม่ให้น่าเชื่อถือในสายตาประชาชนไทย เมื่อแผนแรกสำเร็จ เริ่มการกระทบกระทั่งกันเพื่อเปิดประเด็นใหญ่ให้ชาวโลกเห็น คนกัมพูชาไม่โง่ขนาดจะไม่รู้ว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังพาทำอะไร ทุกคนเล่นเกมนี้ร่วมกับรัฐบาล สร้างแนวรุกนี้ให้คนเชื่อในทั่วโลก ในขณะเดียวกันคนกัมพูชาในต่างแดน รับมุกนี้ไปเล่นด้วย แสดงบทผู้น่าสงสารในระดับนานาชาติ เรียกร้องความสนใจแบบหน้าตาย สร้างประเด็นตรึงสื่อมวลชนไทย โซเชียลมีเดียไทย ให้อยู่กับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ รายวัน แล้วมีผลมากดดันฝ่ายไทย ให้อยู่กับเรื่องนอกประเด็นที่เขาจงใจสร้างขึ้นวันละหลายเรื่อง การทำให้คนไทยที่เห็นต่างทางการเมืองในระยะแรกเกิดขึ้นอีกนำมาใช้ได้อย่างสมบูรณ์ในระยะนี้ ภาพเหมือนคนไทยขาดเอกภาพในกระแสโซเชียล วัตถุประสงค์หลักของเขาคือ เพื่อให้วันหนึ่ง นานาชาติเข้ามากดดันไทยไปสู่ศาลโลก โดยที่เราขยับไม่ได้เลย เพราะเขาคิดว่าเขาได้เปรียบ โดยใช้กรณีเขาพระวิหารเป็นแนวทาง ตามที่นักวิชาการทั้งหลายวิเคราะห์ไว้ ตอนนี้เขาน่าจะเดินมาได้ครึ่งทางแล้ว มีเรื่องเดียวที่สกัดแผนนี้อย่างได้ผลที่สุดคือ เรื่องทหารกัมพูชาเจตนาโจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์ของไทย เขาดึงสื่อหลักของไทย และสื่อโซเชียลฝ่ายไทยเราหนีเรื่องนี้มาตลอด ต่างพากันไปหลงประเด็นใหม่ๆ ที่เขาจงใจสร้างขึ้น แม้แต่เรื่องการจงใจผิดสัญญาไม่หยุดยิงหลังการสงบศึก ก็คือประเด็นที่เขาตรึงเราไว้ เพื่อเบี่ยงเบนจุดหมายปลายทาง โดยที่เขาทำท่าไม่รู้ไม่ชี้อะไรทั้งสิ้น ยังบิดเบือนให้เราจับประเด็น แต่สิ่งที่เขาทำระหว่างนี้แหละสำคัญ ทุกคนคงเริ่มมองเห็น เชื่อว่ารัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงเห็นเรื่องนี้แล้วเหมือนกัน เขารู้กระแสการเมืองไทย และไม่ได้สนใจว่าจะเปลี่ยนเป็นรัฐบาลไหน เพราะสุดท้ายเรื่องนี้ไม่มีผลกับเขาแล้ว ยังไงเขาก็รู้ว่าเราขาดเอกภาพ เขาเล่นในบทของเขาต่อนานาชาติแล้ว ดังนั้นในตอนนี้สื่อมวลชนไทยโซเชียลมีเดียทุกแขนงจำเป็นต้องช่วยกันดึงเรื่องการโจมตีพลเรือนกลับมาให้ได้นำเสนอในทุกมิติ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ รวมทั้งภาษาอื่นๆ อย่าหลงประเด็นตามที่ IO เขาต้องการให้เราเดินตามเกม เพื่อให้รัฐบาลและฝ่ายความมั่นคง ได้ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่ในเวทีนานาชาติ ไม่ต้องมามัวพะวงกระแสภายใน เราช่วยกันสกัดแผนสีหานุเวให้ได้ ไม่งั้นสิ่งที่เขาวางแผนไว้มีโอกาสสำเร็จสูง